ไม่รู้ทำหรือได้แค่ยกแล เขาแค่แค่ ก็ไม่กล้ารักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่า เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ต่อใดได้บอกให้ฟัง ว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจัง แต่ภาพของฉัน ไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ พี่ถือเคียวตัดหญ้า มหาลัยวัวชน ตื่นเช้าเดินตามยาวนน จูงวัวชนคนกับวัว น้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแลวัว นั้นหวั่นไหว เธอมองมาแต่ละทีทำพี่บัดสีก้มหน้าเร็วไว มีแต่วัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจ อยากจะบอกใครแต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว ซากลัวเธอไม่สนใจ เราเด็กบ้านบ้านคงไม่สาไร ไม่ถูกใจมันเด็กหาดใหญ่ในลาดก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัว พอรู้ตัวก็รักเธอแม้ใจก็แค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้าน